สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมวินัยแป้นซื่อครับวันนี้ถือว่าพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาเยี่ยมชมเป็นท้องถิ่นและท้องที่ถือว่าเป็นพื้นที่แห่งบ้านเกิดด้วยซ้ำไปนะครับเป็นชุมชนบ้านทุ่งท่าช้างครับที่เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งนะครับมีผู้นำและภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันนะครับขับเคลื่อนและก็ดำเนินงานในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นชุมชนที่มีความร่วมมือครับไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับโรงเรียนหรือแม้กระทั่งรพสตนะครับและก็รวมไปถึงกับกศนของตำบลทุ่งท่าช้างด้วยนะครับที่สังคมเนี่ยนะครับให้ความรักและความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับและมีกศนของตำบลทุ่งท่าช้างนี่แหละครับที่เป็นศูนย์ฝึกนะครับในด้านของอาชีพนะครับเป็นอาชีพที่จะให้ชุมชนนั้นสร้างรายได้และก็นำสินค้าของชุมชนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ เอาไปจำหน่ายช่วยกระจายรายได้ให้กับชุมชนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของชุมชนตำบลทุ่งท่าช้างนั้นนั่นก็คือศาลเจ้าปู่ขุนทองนะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในทุกๆวันที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมนะครับที่จะเป็นการทำบุญใหญ่ของตำบลทุ่งท่าช้างให้กับเจ้าปู่ขุนทองที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของในชุมชนตำบลทุ่งท่าช้างครับ ส่วนประวัติความเป็นมาของชุมชนตำบลทุ่งท่าช้างนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปรับฟังข้อมูลดีๆของท่านพระครูคุณสัมปันเจ้าคณะอำเภอสะโบดกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
เจริญพรสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ก่อนจะมาอยู่ที่นี่นั้นสันนิษฐานว่า เคยอยู่ที่วัดกลุ่มสูงมาก่อน ในสมัยนั้นอาตมาตอนเป็นเด็กไปเลี้ยงควาย สมัยนั้นไปเลี้ยงตรงที่นั้นเป็นป่า มีพระพุทธรูปองค์ขาวใหญ่ที่ สมบูรณ์แต่บังเอิญว่าศีรษะของท่านนั้นไม่มีแขนของท่านก็หายทั้งสองข้าง พุงก็ถูกเจาะลงไปเพื่อหา วัตถุมงคล โดยความความเชื่อของคนโบราณที่นับถือว่าวัตถุมงคล จากพระเก่าแก่ในสมัยนั้นป่าแถวนั้นจึงเป็นป่าที่น่ากลัวแต่มาเคยไปเลี้ยงควายแล้วเขาบอกว่ามี มีบ้านเก่าแก่มาก่อนดังนั้นจึงสันนิษฐานว่าแต่ก่อนนั้นคนแต่ก่อนปันดวงตาช้างที่อยู่ที่กลุ่มสูงมีเกิดไข้เกิดโรคระบาด จึงไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นได้จึงอพยพมาอยู่ที่ทุ่งตาช้างในปัจจุบัน ในปัจจุบันนั่นคือหมายถึงในอดีตเป็นป่าใหญ่ มีบึงน้ำอยู่หนองน้ำใหญ่หนองหนึ่ง ซึ่งมีช้างมา หลายเชือกด้วยกันมาอาศัยหากินลงน้ำเล่น ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกบ้านนั้นว่าบ้านทุ่งท่าช้างถามตามผู้เฒ่ายาแก่แล้วก็ว่าน่าจะ เป็นในลักษณะเช่นนั้นนั่นเอง เพราะนั้นบ้านทุ่งท่าช้างกับวัดทุ่งท่าช้าง ก็เลยใช้ชื่ออันเดียวกันเพื่อเป็นการจำ จำของคนทั่วไปว่ามาทุ่งท่าช้างก็คือวัดทุ่งท่าช้างอันเดียวกัน ประวัติวัดทุ่งท่าช้างโดยย่นย่อที่อาตมาพอจำเนื้อความได้นั่นเองประวัติโดยสังเขปบ้านทุ่งท่าช้างอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีไว้แต่เพียงแค่นี้เจริญพร
ค่ะ ดิฉันนางสายบัวพลมาลานะคะ ครูกศนตำบลทุ่งนาช้าง สำหรับผลิตภัณฑ์ในชุมชนต้นแบบนะคะ ที่สามารถมาฝึกและเรียนรู้ได้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากตะกร้าหวายเส้นใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวายเส้นเล็ก การทำไม้กวาดดอกหญ้า การทำไม้กวาดทางมะพร้าว ซึ่งได้รับการสนับสนุนการฝึกอาชีพจากกศนอำเภอสะโบดทำให้ชุมชนต้นแบบนะคะ มีอาชีพเสริมมีรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี
ด้านภูมิปัญญาและปราชญ์ชาวบ้าน ในชุมชนต้นแบบนั้น ก็ได้คุณตาคำนึงราชวัฒฐานี่แหละครับท่านผู้ชมมีภูมิปัญญาด้านจักสานนะครับเช่นการจักสาน ไซดักปลาแบบอย่างของชุมชนนะครับเป็นภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนต้นแบบของชุมชนตำบลทุ่งท่าช้างนั่นเองครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านในดีกว่านะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับทางด้านคุณลุงนึกดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้นะครับคุณลุงนึกเนี่ยจะถ่ายทอดในเรื่องราวที่เกี่ยวกับทฤษฎี เศรษฐกิจพอเพียงที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกันนะครับไปฟังเรื่องราวของคุณลุงนึกดีกว่านะครับไปไปด้วยกันครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมที่จริงผมชื่อนายสมนึกปานทูกนะครับก็อยู่เป็นเป็นเกษตรกรของตำบลทุ่งช้างทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับก็พอดี มีบุญนะครับได้ได้ไปดูงานของพระองค์ที่เขาหินซ้อนนะครับแล้วก็พอดีก็มาอยู่แล้วหนึ่งก็มาเริ่มทำพอมาเริ่มทำปุ๊บก็ยังไม่ดีแท้นะครับก็มีหน่วยหน่วยงานของกศนอำเภอสะโบดนะครับเข้ามาดูแลตรงนี้เข้ามาส่งเสริมตรงนี้แล้วก็พาไปดูที่ว่าวัดยานสังวรารามเกษตรธรรมชาติ ก็ผสมผสานกันก็ ก็พอดีก็ลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไม่ว่าพืชผักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นปลากระทั่ง ลงสีสีข้าวผมไม่ใช้เคมีเลยนะครับที่นี่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดพื้นที่สองไร่ นะครับที่นี่เข้ามาสบายใจได้เลยนะครับทุกอย่างที่นี่ปลอดภัยทั้งหมดนะครับจะมาเรียนรู้ที่นี่ก็มานะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลทุ่งช้างอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ฟรีทุกอย่างนะครับพร้อมกระทั่งเอาไปทำได้เลยนะครับถ้าสนใจเชิญทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
อย่างไรกันบ้างครับ นั่นคือบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ พร้อมไปด้วยในเรื่องของต้นไม้ที่เขียวขจีแบบนี้นะครับ แล้วก็พืชผักที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นการกำจัดวัชพืชโดยไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับครับ แล้วก็เป็นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้เนี่ยนะครับ ไว้โอกาสคราวหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มาเยี่ยมชมสวนลุงนึกกันใหม่นะครับ วันนี้ลาจากสวนลุงนึกไปกันต่อที่อื่นดีกว่าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชาวบ้านขี่ผ่านไปผ่านมาเห็นสระน้ำบ่นอยากเล่น
ครับ
ก็เลยจัดแพให้ครับ
โอ้นี่กำลังจัดแพให้
ตอนนี้ก็ ก็ได้อันเดียวอยู่ครับ
<laughs>
เขาบอกว่าขอสักสามสี่อันตอนนี้ทำไม่ทันครับ ไม่ว่างเลยช่วงนี้
มีเป้าหมายอย่างไรทำไมถึงอยากจะทำโครงการเกี่ยวกับโคกหนองนาแห่งนี้ครับ
เห็นแล้วว่ามันเป็นทฤษฎีที่น่าจะยั่งยืนที่สุดนะครับ เพราะว่าดูๆแล้วยิ่งทำยิ่งสบาย อาจจะเหนื่อยช่วงแรก แต่หลายคนก็ก็อย่างว่าเนาะ
ครับ
หลากหลายความคิด ความคิดใครความคิดมัน
ครับ
ก็ง่ายๆเลยเอาที่ตัวเองชอบเองรักแล้วกัน เอาที่ถนัด แต่ผมคิดว่าแนวนี้ผมชอบก็เลยต้องมาแนวนี้ครับ หลากหลายครับ หลักๆก็จะจะเน้นไม้ป่าซะส่วนใหญ่ ส่วนอาหารการกินก็มีอยู่แล้วประมาณนั้น
ครับ
หลักๆก็คืออยากทำให้มันเป็นป่าประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอยากได้อากาศที่สดชื่น เห็นบ่นร้อนกันจังเลย ก็เลยจัดไปให้ประมาณนั้น
ครับ
ตั้งแต่เดือนหกที่แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะเกือบปีแล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ
โอ้
ร่างก็ลองมาเที่ยวชมดูครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน ประมาณนั้น แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
ครับ
ประมาณนั้นครับ อยากมาเที่ยวก็มานั่งแพมาชมวิวได้ครับ บรรยากาศเย็นๆได้อยู่ คงจะเป็นรูปเป็นร่างก็อีกประมาณสามปีถึงห้าปีต้นไม้น่าจะพึบ
ครับ
ถ้าเข้ามานี่ก็คงจะอากาศน่าจะเปลี่ยนเลยภายนอกกับข้างใน อยากแนะนำเชิญชวนให้มาช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกป่ากันดีกว่าครับ
เย ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ พื้นที่ในชุมชนตำบลทุ่งท่าช้างถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบที่ดีงามเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับท่านผู้ชมเพื่อมีโอกาสครั้งคราใดเนี่ยนะครับ จะพาท่านผู้ชมนั้นไปเยี่ยมชมในเขตพื้นที่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านเรานะครับ เอาสิ่งดีๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ผมล่ำลาแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ